สวัสดีครับขยี้ข่าวท็อกกับผมหนึ่งยุคคนวิเศษสังผ่านทางช่องจาม .com นะครับวันนี้เรามาในหัวข้อซึ่งต้องเป็นธงหลักของประเทศไทยณนะขณะนี้ก็คือว่าประเทศไทยยังไงต่อนะครับผมคงไม่ต้องเท้าความนะครับว่านับตั้งแต่วันที่13-14-15จนมาถึง16ตุลาคมเนี่ยนะครับสถานการณ์การชุมนุมที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างในขณะเดียวกัน ท่าทีของรัฐบาลซึ่งจะเป็นหัวข้อแรกเลยนะครับที่กลุ่มคณะราษฎร,ร2,563เขาบอกว่าพลเอกประยุทธต์ต้องลาออกประเทศไทยจะยังไงต่อเพราะวันนี้เดี๋ยวเราไปดูภาพกันนะครับเพราะวันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยมีการประชุมคณะรัฐมนตรีนักพิเศษแล้วพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับก็ลงมาถแถลงข่าวพร้อมกับคณะรัฐมนตรี อาจจะมีบางคนที่มาไม่ได้นะครับเนื่องจากพลเอกประยุทธ์บอกว่าติดภารกิจอยู่แล้วอยู่ที่ต่างจังหวัดแต่การยืนเบียงหน้ากระดานมันคือการส่งสัญญาณคุณผู้ชมครับเพราะวันสองวันที่ผ่านมามีข่าวออกมาตลอดว่าเฮ้ยจะรัฐประหารหรือเปล่าจะมีการจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติหรือเปล่าการถแถลงข่าววันนี้พักร่วมรัฐบาลมาครบหมดนะฮะมาครบหมด มันเป็นการแสดงออกเชิงกายภาพเพื่อให้เห็นว่ายัางแน่นปึกและการถแถลงข่าววันนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสไม่แสดงออกถึงความวิตกกังวลเลยแม้แต่น้อยพร้อมกับระบุว่าผมไม่ออกนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่พลเอกประยุทธ์พูดนับตั้งแต่ที่ม็อบเริ่มเรียกร้องสามข้อแรงขึ้นแรงขึ้นผมไม่ออกผมทำอะไรผิดหรือ ถ้าสถานการณ์บานปลายก็อาจจะใช้เคอร์ฟิวไม่มีการรัฐประหารถามซ้ำๆซ,ซากๆอยู่นั่นนี่พูดกับนักข่าวเดี๋ยวเราไปฟังท่อนที่พลเอกประยุทธ์นะพูดกับนักข่าวม็อบก็อยากให้ออกมาชุมนุมกันบึ้มๆพลเอกประยุทธ์ผมไม่ออกอะแล้วแบบนี้ประเทศไทยจะยังไงต่อคุณผู้ชมเข้าใจไหมครับแล้วจะยังไงต่อเดี๋ยวไปฟังเสียงของพลเอกประยุทธ์กันก่อนเชิญครับ โอเคมีอะไรไหมวันนี้พักรวมต่างๆแล้วพ็ยงรัฐบาลรัฐมนตรีรองรัฐมนตรีมาเกือบครบทุกท่านเว้นติดร,ราชการสําคัญเท่านั้นเองก็มีมติเห็นชอบในการให้บังคับใช้กฎหมายนี้นะครับก็ฝากให้คนไทยทุกคนทั้งในประเทศเนี่ยช่วยให้การสนับสนุนรัฐบาลในการแก้ปัญหานี้ด้วยนะครับในส่วนของนิตินิติศาึกษาก็ขอฝากผู้ปกครองให้เวลาช่วยดูแลให้ดีที่สุดนะครับผมไม่อยากให้มีผลกระทบใดทั้งสิ้นนะมันเป็นอันตรายนะครับ เพราะเราก็ไม่รู้ววัตถุประสงค์ของผู้ที่อยู่เบื้องหลังอะไรแบบนี้เขาต้องการอะไรบ้างก็พอจะทราบว่าอยู่ละแต่เขาไม่ได้เปิดเผยตัวออกมานะก็ระมัดระวังด้วย้วกันอย่าให้อยู่ในกลุ่มผู้ต้องสงสัยโอเคนะครับอย่าหาของคู่ก็มีมีกําหนดอยู่ในนั้นแต่ยังไม่ประกาศไงอยากประกาศไหมท่านจอหรือเงื่อนไขอะไราถึงจะเป็นจะต้องมการปะาอืมมันสงบไหม ก็ถ้ามันลุกลามมันไปก็ต้องทอําอ่ะยังไม่ไปถึงตรงนั้นอะไอ้ดีก็พูดซ้ำซากอยู่แล้วเธอะพูดอยู่ได้ซ้ำซากปฏิวัติรัฐประหารพูดอยู่นั่นแหละก็เธอคิดแหลมคมไปเองหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมจะไม่คิดตรงนั้นใครจะทําไปหามาที อ้ยไปไกลท่านนายกคะทางออกของเรื่องนี้นายกมองว่าควรจะเป็นยังไงครเพราะว่าผมผู้ชูรูมเองก็ยังคงเคลื่อนไหวแล้วก็ประกาศต่อเรื่องก็ผมพูดอยู่นี่ไงล่ะก็ต้องทำผิดกฎหมายเขาว่าไปในสุดอื่นก็หารือกันไปในสภาในคณะกรรมการการเว่ากันไปกลไกมีทุกกลไกแหละมันจะเอาอะไรมาบังคับโน่มาบัคับนี่กันมันถูกต้องหรือไม่ล่ะเธอเป็นประชาธิปไตยกันหรือเปล่าล่ะบมดเนี้ยอ๋อ แล้วใครเป็นคนทำอ่ะใครเป็นคนทำนี่นนนประกาศไปโอ้เธอไม่เคยอ่านเลยนะเนี่ย,เ,ยเขาประกาศจาพักในกร,รุงเทพมหานครเธอโอ้ยนี่มาจากไหนเนี่ยฮล้วก็ชี้นําไปเรื่อยๆแล้วกันเธอปะชี้นําไปเรื่อยๆแล้วก็ถามกันเรื่อยๆแล้วกันเอ,เอาทีละขั้นตอน ก็ก็เห็นชอบไปการใช้กฎหมายแล้วในเรื่องของการเดินหน้าในเรื่องของโควิดในเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆก็จะเสริมไปนะครับแล้วก็จะลงจะช่วยกันทํความเข้าใจกับประชาชนในวงกว้างอะนะในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ต่างๆให้เป็นเห็นว่าให้เขาเห็นว่าอเรากำลังทาอะไรกันอยู่ทั้งเรื่องเศรษฐกิจเรื่องดางเพราะอย่างน้อยคนส่วนใหญ่ก็ไดรับผลกระทบจากเศรษฐกิจจากโควิดอยู่แล้วนะถ้าตรงนั้นเขารออยู่รอโอกาสของเขารอการสนับสนุนจากรัฐบาลอยู่เแล้วทําไม่ได้แล้ว เขาไม่เดือดร้อนเหรอฮะเขาเดือดร้อนไหมคนส่วนใหญ่อะเดือดร้อนไหมรู้ไหมว่าคนถอยเดือดร้อนเธอต้องพูดตรงนี้สิผิดกฎหมายตอบอืก็ก็คอยดู ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้วก็ไปทําให้คนที่พยายามจะฝ่าฝืนและทําที่มันไม่ควรจะทำหมายไม่สมควรมันควรทํำไหมนะก็ต้องช่วยกันที่สื่อก็ต้องช่วยกันนะไม่ใช่เสนอข่าวกันออกมาแล้วให้ให้ให้อะไรล่ะให้มันเกิดผลก็ทบขึ้นกันแล้วกันนะเนะจ้าหน้าที่โดนทําโ,โดนทําร้ายโดนโดนกระทําทั้งหมดเธอไม่เคยให้กําลังใจเจ้าที่กันเลยนะแล้วใครเขาจะทํางานเขาจะมีใครัยาจทํางานให้เธอ อยากได้แต่ไม่ทำอะไรก็ลำบากเนาะวันนี้ยังเป็นความเคื่อนไหวภายในประเทศต่างประเทศมีาการสนับสนุนก็นติดตามอยู่นะติดตามอยู่ทำความเข้าใจกับต่างประเทศอยู่แล้วเมื่อกี้ทาตีรอมนตีแล้วนี่กระทรวงต่งางประเทศก็ชี้แจงแล้วว่าไม่มีมีผลกระทบอะไรต่างประเทศเพราะได้ดาเนินการชี้แจงมาโดยตลอดนะจึงเหตุผลของการะจะเป็นต่างไวันนี้ก็ต้องชี้แจงอีกนะประกอบกับข้อแท็จรงิงข้อมูลภาพด้วยภาพด้วยต่างๆทั้งหมดการกระทําของเจ้าหน้าที่เป็นยังไง เราบุนมอบยังไงใช้มาตรการที่เบาที่ถุดละนะ,เ,นะเราไปเปรียบเทียบดูต่างประเทศเขาใช้อะไรเธอก็เห็นอยู่เราทำไหมละ่ะเราใช้ไหมถ้าบอกว่าไม่เคารู้กฎหมายแล้วอะไรปล่อยให้มีการละเมิดกฎหมายมันก็อยู่กันไม่ได้บ้านเมืองอะ่ะไม่ใช่เพื่อผมเพื่อประเทศชาติเข้าใจเขาประเทศชาติประชาชนไหมเข้าใจไหมพวกเราอะ่ะ ก็ฟังมาก็ให้คนไปเปิดมาอะไรมาแล้วผมก็เก็บข้อมูลมาแต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็อยู่ที say, down, ่เดียวกันแหละก็ที่มาตรงน้นตรงนี้ต้องยางงั้นตรองอย่างนี้แล้วผมก็บอกว่าทุกอย่างก็นําเข้าสู่กระบวนการไปมันก็เป็นอย่างนั้นเลยนักวิชาการเองเขาบอกว่าอยากให้รัฐบาลมีความจริงใจเปิดเวทีรับฟังความเห็นจากผู้ที่เห็นต่างโดยเาะนักศึกษาอย่างเป็นรูปธรรมอะค่ะแล้วผมไม่จริงใจเข้าตรงไหนแล้วคนเธอไม่ถามกลับไปแล้วเขาจริงใจกับผมหรือเปล่าถามกลับไป ที่ไม่ถือว่าไม่เหมาะสมิดฟังมากที่สุดแต่นะเรื่องอะไรอะ ชัดเจนครับคุณผู้ชมครับไม่ออกคิดนิดนึงนะไม่ออกอน่ะเสียงนี้จะดังไปที่ราชประสงค์เสียงนี้จะดังไปที่ราชประสงค์เมื่อฝั่งผู้ชุมนุมคณะราษฎรบอกว่าพลเอกประยุทธ์ต้องลาออกเป็นข้อเสนอแรกเลยนะเป็นข้อเงื่อนไขแรกเลยนะทีนี้พอพลเอกประยุทธ์บอกว่าไม่ออกมันก็โยนกลับไปที่ราชประสงค์ราชประสงค์เป็นไงคุณผู้ชมเราไปดูภาพกันสิ การชุมนุมที่เกิดขึ้นเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่นะครับเป็นกลุ่มคนรุ่นใหน่จำนวนต้องใช้คำว่ามหาศาลนะการชุมนุมของกลุ่มคณะรัษฎรในวันที่14ที่ไปทำเนียบรัฐบาลกับวันที่15ที่ไปกันที่4แยกราชประสงค์เนี่ยคนไม่เหมือนกัน14เนี่ยนะครับเป็นคนเสื้อแดงมาจากต่างจังหวัดเยอะมากนะครับ แต่วันที่15เป็นคนหนุ่มคนสาวเห็นภาพนักเรียนเอากันบ้านเนี่ยมาทำซะไี้ซ้งแบบก็ปฏิเสธในความหนาแน่นไม่ได้แต่มันมีคำถามไงผมไม่ได้เสี่ยมนะครับทุกคนต้องยอมรับข่าวทั้งสองด้านที่เป็นความจริงผมถามคนชุมนุมเนี่ยแล้วไงต่อแล้วจะเอายังไงต่อแน่นอนถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยก็จะเกิดการยกระดับการชุมนุม สมัยก่อนเขายกระดับการชุมนุมผมไม่ได้ชี้โพรงให้กระรอกนะและผมคิดว่าเขาไม่ทํากันหรอกมั้งสมัยนี้ไปสนามบินไปทาเนีย่ยไปศูนย์ข้าราชาการทําให้ประเทศชาติเป็นอัมาพาตจริงๆเพนกวินเนี่ยนะครับเคยเสนอไอเดียลักษณะนี้มาแล้วนะครับจำได้ใช่ไหมครับ19กันยาวบอกหยุดงานทั้งประเทศไปเลยให้ประเทศเป็นอัมาพาตแสดงว่าเขาก็มีไอเดียแบบนั้นอยู่เหมือนกันแต่พอถึงหน้างานเนี่ยมันทําไม่ได้คือวันนี้เนี่ยการชุมนุมคนมา เยอะนะครับแต่ความตั้งใจแรกที่บอกว่าจะยึดแบบค้างคืนเนี่ยทำไม่ได้เพราะตกดึกคนน้อยก็ปรับวิธีหน้างานก็คือมาแล้วกลับแล้วมาใหม่จะต้องมาทุกวันตอนนี้มวลชนก็ไม่รู้นักข่าวยังไม่รู้เลยครับว่าจากราชประสงค์เนี่ยจะมีที่ไหนต่อหรือเปล่านักข่าวยังไม่รู้เลยครับว่าวันเสาร์จะมีไหมเอาคุณผู้ชมวันอาทิตย์จะมีไหมวันจันทร์จะมีไหม เพราะตอนนี้เป็นการบอกวันต่อวันนะและจะยังไงต่อทีนี้ไปดูอีกกลุ่มคณะซึ่งมีความสำคัญก็คือคณะก้าวหน้าธนาธรประกาศจุดยืนผ่านถแถลงการออกมาค่อนข้างชัดเจนคุณผู้ชมครับเป็นถแถลงการของคณะก้าวหน้าที่ธนาธรเนี่ยนะครับบอกว่าพลเอกประยุทธ์ต้องเลิกพรกรฉุกเฉิน พลเอกประยุทธ์ต้องปล่อยแกนนําหรือว่าผู้ชุมนุมกูกจับกลุมไปท,ทั้งหมดนะและต้องดําเนินการทันทีมันมีสองประโยคที่ไม่ได้มีการจับประเด็นธนาธรพูดในลักษณะที่ว่าหากยังดื้อดึงทําเป็นแบบนี้อาจจะมีการขยายการชุมนุมไปทั่วทั้งประเทศสองสถานการณ์อาจจะเดินไปถึงจุดแตกหกักต้องขีดเส้นใต้คำนี้เลยนะครับคำว่าแตกหักของธนาธรเนี่ย หมายถึงอะไรอะไรแตกอะไรหักคุณผู้ชมเข้าใจไหมครับแล้วผมย้ำนะผมไม่ได้เสี่ยมเราต้องยอมรับความจริงของทุกฝ่ายที่มีการนําเสนอกันออกมาก็ต้องตีความหมายคําว่าแตกหักคืออะไรลองไปฟังนะฮะก็ถือว่าเป็นโมเมนต์สาคัญอีกโมเมนต์หนึ่งของสัปดาห์นี้เลยนะฮะลองฟังครับคณะก้าวหน้า รัฐบาลต้องปล่อยตัวผู้ชุมนุมยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทันทีหยุดก้าวล่วงประชาชนสืบเนื่องจากการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่กรุงเทพมหานครตามด้วยการเข้าสลายการชุมนุมของคณะราษฎร2563ที่หน้าทำเนียบรัฐบาล จับตัวแกนนาและผู้ชุมนุมจํานวนมากในช่วงเวลา4นาฬิกาเศษที่ผ่านมาคณะก้าวหน้าขอยืนยันว่าการชุมนุมตลอดวันที่14ตุลาคมเป็นการแสดงออกซึ่งสิทธิเสรีภาพของประชาชนตามรัฐธรรมนูญและตามกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมือง และสิทธิทางการเมืองแกนนำและผู้ชุมนุมพยายามใช้ความอดทนอดกลั้นต่อการยั่วยุให้เกิดความรุนแรงอยู่ตลอดเวลาพวกเขาแสดงออกอย่างสันติสงบเรียกร้องในสิ่งที่ประเทศประชาธิปไตยพึงมี รัฐบาลต้องเร่งหาวิธีตอบสนองต่อข้อเรียกร้องของประชาชนโดยเร็วที่สุดมิฉะนั้นสถานการณ์มีแต่จะลุกลามบานปลายขยายวงกว้างทำให้การชุมนุมแพร่กระจายออกทั่วประเทศและที่สำคัญอย่างยิ่งรัฐบาลต้องจัดการระงับขบวนการเผยแพร่ ข่าวปลอมเพื่อด้อยค่าแพร่มนทินให้กับผู้ชุมนุมโดยด่วนรวมถึงดูแลไม่ให้เกิดการระดมประชาชนมาปะทะกันซึ่งเป็นการสร้างเงื่อนไขปูทางไปสู่การทำรัฐประหารเราขอเตือนผู้มีอำนาจในประเทศนี้ว่าประวัติศาสตร์เลือดเดือนตุลาคม ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการใช้กำลังปราบปรามปิดปากประชาชนไม่ช่วยให้บ้านเมืองกลับคืนสู่ความสงบแต่จะยิ่งสร้างความขัดแย้งและแตกแยกการกระทำของผู้มีอำนาจในวันนี้กำลังผลักดันประเทศไทยให้เดินทางไปสู่จุดแตกหักอย่างไม่อาจ หวนคืนได้อีกถแถลงการคณะก้าวหน้าสถานการณ์ของประเทศไทยณขณะนี้ก็ต้องบอกว่าคุณธนันททรยังถือว่าเป็นตัวแปรสำคัญนะครับแม้ว่าบทบาทไม่ได้ถึงขนาดเป็นแกนนำที่ไปอยู่แถวหน้าของผู้ชุมนุมไม่ได้ขึ้นปราศัยแต่ power ของเขาเนี่ยคือคนแบบนี้เขาเรียกเป็นคนมี power นะครับ ต่อให้ขยบนิดเดียวนั่งอยู่ที่บ้านถแถลงการผ่านทางโซเชียลมีเดียมันก็ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณบางอย่างลงไปเหมือนกันอีกคนหนึ่งแม้อีกฝ่ายหนึ่งน,นะครับจะปรามาจาจะอะไรก็ตามแต่แต่ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มี power ในตัวนั่นก็คือใครครับคุณสุเทพเทือกสุบรรเลขาธิการกปปสกลับมาแล้วครับสุเทพกลับมาแล้วนะคุณผู้ชมครับมา ในงานรับเสด็จเมื่อวันที่14ตุลาคมที่ผ่านมาตอนแรกก็บอกว่าไม่ต้องการมาปะทะหรือว่าเป็นคู่ขัดแย้งทางการเมืองกับใครแต่หลังจากช่วงเย็นของวันที่14เกิดเหตุการณ์ขบวนรถของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเท่านั้นแหละคุณสุดเทพก็ออกมาประกาศแหละนะเนี่ยคุณผู้ชมอ่านในแบนเนอร์สิ อะขอดูอีกแบนเนอร์นึงจะชัดเจนอหยุดไปนะฮะเนี่ยเขาบอกเลยครับเมื่อทราบเหตุการณ์กรณีของขบวนเสด็จผมตัดสินใจนขอทำหน้าที่ประชาชนผู้ที่มีความจงรักภักดีนะขอเชิญชวนพี่น้องร่วมอุดมการเตรียมพร้อมเพื่อลุกขึ้นปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ ร่วมมือกับทุกฝ่ายที่มีอุดมการ์ทางเดียวกันนักต่อสู้เนี่ยจะไม่มองคู่ต่อสู้เป็นตัวตลกนะครับถ้าคิดว่าฝั่งฝั่งเราคุณจะอยู่ฝั่งไหนก็ตามแต่คิดว่าฝั่งคุณมีอีกฝั่งนึงเขาก็ต้องมีเหมือนกันจะมีมากมีน้อยเนี่ยในสนามการต่อสู้ดูถูกคู่ต่อสู้เท่ากับว่าเป็นการประมาททันที คุณผู้ชมครับพนาทรก็พูดถึงว่าสถานการณ์อาจจะเดินไปสู่การแตกัะสุเทพก็บอกว่าทนไม่ไหวแล้วจากเหตุการณ์ขบวนเสด็จของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนี่คือสุเทพต่อจากนี้ก็ต้องเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดจะบอกว่าคุณสุเทพไม่มีราคาเนี่ยไม่ได้ละครับเขาก็ต้องมีของของเขานะเขาก็ต้องมีของของ,ของเขาทีนี้เราไปดูสถานการณ์ในสภาสิ เราไปดูสถานการณ์ในสภาเป็นข้อเรียกร้องข้อที่สองของผู้ชุมนมุมที่บอกว่าให้เปิดประชุมสภาสมัยวิสามันรับร่างแก้ไขรัฐมนูญของประชาชนสภาไม่ใช่ไม่ตอบนะครับผมพูดคำนี้เลยนะเขาไม่สนใจข้อที่หนะึ่งนายกบอกไม่ออกอะข้อที่สองสภาไม่สนใจ สภาจะเปิดประชุมสมัยหน้าเนี่ยก็คือเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับก็อีกไม่กี่สัปดาห์แล้วก็จะเปิดแล้วแต่ที่กลุ่มผู้ชุมนุมคณะรัษฎรบอกว่ากดดันให้เปิดตอนนี้เลยรับร่างของประชาชนสภาไม่สนใจนะครับคือเขาไม่ได้ตอบเลยว่าเขาจะเปิดหรือไม่เปิดแต่คือเขาไม่สนใจมันเป็นขอ้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้น ท่านจะชอบไม่ชอบข่าวนี้ก็สุดแท้แต่แต่มันคือข้อเท็จจริงเห็นไหมครับฝ่ายบริหารก็คือรัฐบาลไม่ออกฝ่ายสภาก็คือฝ่ายนิติบัญญัติไม่สนใจที่เป็นสองเสาหลักของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับไม่อะไรเลยแล้วจะยังไงต่อต้องพูดคำนี้บ่อยๆนะฮะแล้วประเทศไทยจะยังไงต่อส่วนข้อเสนอเรื่องของการปฏิรูปสถาบันเนี่ยนะครับ จำนวน10ข้อซึ่งว่ากันว่าเป็นเรื่องที่ยากที่สุดใน3ข้อนี้แหละข้อหนึ่งยังมาไม่ถึงเลยข้อสองก็ยังมาไม่ถึงแล้วข้อสาละ่ะมันจะขนาดไหนและมันดันเกิดเหตุการณ์ที่ทุกคนคาดไม่ถึงมาก่อนกรณีขบวนรถเสด็จของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชนินีแล้วในเหตุการณ์นั้นเนี่ยก็มีผู้ชุมนุมจำนวนหนึ่ง ตามที่ปรากฏในคลิปก็แสดงออกบางอย่างออกไปจนท้ายสุดเนี่ยนำไปสู่การติดตามจับกลุมตัวผู้ชุมนุมที่แสดงออกในขบวนสเสด็จวันนั้นอย่างน้อยๆผมใช้คาว่าอย่างน้อยๆก็สองคนแล้วนะครับตอนนี้นั่นก็คือนายเอกชัยหงกังวานและนายบุญเกื้อหนุนเป้าทอง ซึ่งเป็นนักกิจกรรมทางการเมืองด้วยกันทั้งคู่ล่าสุดทั้งคู่เดินทางไปมอบตัวแต่เอกชัยเนี่ยถูกจับกุมระหว่างทางถูกดำเนินคดีตามประมวลกฎหมายอาญาม,มาตรา110ผู้ใดกระทําการประทุษร้ายต่อพระองค์หรือเสรีภาพของพระราชินีหรือรัชทายาทหรือต่อร่างกายหรือเสรีภาพของผู้สมเด็จร,ราชการแทนพระองค์ต้องระวังโทษจำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกตั้งแต่16-20ถึง20ปีคุณผู้ชมครับคุณเอกชัยกับคุณบุญเกื้อหนุนเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นเขาไม่ได้ทำแบบนั้นก็ว่าไปคดีแบบนี้เวลาสู้กันเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับต้องสู้ให้หลุดเท่านั้นนะครับหลุดก็คือสารต้องยกฟ้อง เพราะถ้าศารตัดสินว่าผิดขั้นต่ําจําคุก16ปีนะครับเพราะกฎหมายมันเขียนว่า16ปี1 6ถึง20และก็ตลอดชีวิตเวลากฎหมายเขียนขั้นต่ํายังไงก็ต้องตัดสินขั้นต่ํานี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆวันนี้จึงเห็นภาพเพื่อนแล้วก็แม่ของคุณบุญเกื้อนหนุนเนี่ยร้องห่มร้องไห้ล่าสุดควบคุมตัวทั้งสองคนไปที่ตชดภาคหนึ่ง เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไม่รู้ว่าศาลจะให้ประกันหรือเปล่านะครับซึ่งก็คงต้องสู้คดีนี้อีกยาวไกลเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของพระราชินีซึ่งอยู่ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา110ส่วนแกนนำคนอื่นๆละ่ะแกนนำคนอื่นๆไล่ตั้งแต่อานนท์บรุง้ง เพนกวินไผ่ดาวดินแอมมี่เดอะบอททอมบรูจริงๆแอมมี่เขาไม่ใช่แกนนำนะครับแต่เขาเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงคนเลยสนใจแล้วก็เครือข่ายพันธมิตรที่เข้ามาร่วมทำกิจกรรมซึ่งโดนจับกลุมตัวตั้งแต่วันที่13มาเนี่ยนะครับใครโดนจับไม่ได้ประกันสักคนเลยนะครับคือศาลให้เหตุผลว่าปล่อยไปแล้วก็ทำแบบเดิมอีกก็เลยไม่ให้ประกันละอันนี้คือเหตุผลของศาลนะ ทุกคืนที่มีการชุมนุมจะมีคนถูกจับทุกคืนคืนก่อนก็หกคนคืนนี้อีกกี่คนไม่รู้ไม่รู้ใครจะเป็นคิวต่อไปไม่รู้ผู้ชุมนุมก็พยายามมองให้เป็นการมองไปข้างหน้าว่าแกนนำหรือว่าการชุมนุมของพวกเราไม่จำเป็นต้องมีแกนนำก็ได้เพื่อแสดงออกให้เห็นว่าทุกคนเป็นแกนนำร่วมกัน พูดแบบนั้นก็ได้นะครับแต่ในทางการทำม็อบเนี่ยภาระหน้าที่ที่สำคัญอย่างหนึ่งของแกนนำคืออะไรรู้ไหมครับในยามหน้าสิวหน้าขวานเนี่ยเช่นมีการประทะกันเกิดขึ้นหรือมีเหตุการณ์ฉุกและหุกเกิดขึ้นเนี่ยถ้าไม่มีแกนนำมันจะเละเพราะทุกคนเวลาอยู่ในม็อบเนี่ยมันไม่รู้จะฟังใครอะแกนนำต้องมีนะครับ ต้องเป็นคนที่ชาญฉลาดมีประสบการณ์โดยเฉพาะในยามคับขันเนี่ยต้องเจราจาควบคุมดูแลสถานการณ์ได้คุณผู้ชมนึกออกไหมครับการชุมนุมที่มันราบแบบนี้แล้วเวลามันเกิดเหตุบางอย่างขึ้นเนี่ยมันจะมั่วทันทีเลยครับเพราะมันไม่รู้จะฟังใครสมัยก่อนผมไปทำข่าวอยู่ในม็อบ สมัยก่อนที่มีระเบิดจริงนะฮะระบงป,ป,ป,ปุ้มปั๊มปุ้มปัํมเราจะฟังแกนนําเพราะเรามองไม่เห็นอะไรเลยคุณผู้ชมนึกออกไหมครับผมไม่ได้หมายก็ววาครั้งนี้จะมีระเบิดนะ,ะแต่ผมกําลังจะบอกว่าแกนนํายังเป็นสิ่งจําเป็นจะบอกว่าไม่มีไม่ได้คุณผู้ชมเห็นไหมนี่คือเหตุการณ์สําคัญที่เกิดขึ้นตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมามันจึงนํามาสู่ในหัวข้อที่ว่าประเทศไทยยังไงต่อผมเอามาตั้งเป็นหัวข้อแล้วก็ฉายเหตุการณ์สำคัญสำคัญให้กับคุณผู้ชมได้เห็นเนี่ย เพื่อร่วมกันตั้งคำถามกับคุณผู้ชมว่าเออแล้วจะยังไงต่อประเทศไทยเนี่ยแล้วมันจะยังไงต่อนะครับถ้าเรามองแบบเป็นกลางๆมองข้อเท็จจริงทุกด้านเนี่ยเออเราก็จะรู้สึกว่าเออแล้วจะยังไงต่อวะทั้งหมดทั้งมวลน,นี่คือขยี้ข่าวทอล์กกับผมหนึ่งยุคคนวิเศษสั่งนะครับเอาข้อมูลตลอดทั้งสัปดาห์ซึ่งมีจังหวะเหตุการณ์สำคัญ มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับทราบเพื่อร่วมกันถามเพราะนี่คือประเทศไทยของเราว่าเออแล้วประเทศไทยของเรายังไงต่อวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับติดต่อลงโฆษณาได้ที่0880 9 0 0 8 0 0 ติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใครกด Subscribe กดเลยกดสิคะกดเลยค่ะ